สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มของข้าพเจ้าจะมา อธิบายเรื่องการสุ่มตัวอย่างเบื้องต้น และการแจกแจงของค่าสถิติ สมาชิกในกลุ่มก็คือ ผมอลงกตตันเทิดทิศครับ แล้วก็
สวัสดีครับ ชื่อณัฐพงษ์ทองนุ้ยครับ
สวัสดีครับ ผมนัทณัฐวัฒนาครับ วันนี้กลุ่มของเราจะมาอธิบายเรื่องการแจกแจงของค่าสถิติ เรื่องแรกนะครับ การแจกแจง นัทนะครับ กรณีที่หนึ่ง ประชากรมีการแจกแจงแบบปกติ และทราบค่าความแปรปรวนประชากร จะได้สูตรว่า z เท่ากับ x bar ลบ มิวส่วนด้วย ซิกมาหารด้วย root n นะครับ ซึ่ง x bar ก็คือค่าเฉลี่ยกลุ่มตัวอย่าง มิวคือค่าเฉลี่ยประชากร ซิกมาคือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานประชากร และ n คือจำนวนของ กลุ่มตัวอย่างนะครับ ทีนี้เรามาดู ตัวอย่างนะครับ โจทย์ตัวอย่าง ถ้าทราบน้ำหนักของแบตเตอรี่ สอง เค มีการแจกแจงปกติที่มีค่าเฉลี่ย สี่ร้อย กรัม และส่วนส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน สิบสองจุดหนึ่ง กรัม ถ้าสุ่มแบตเตอรี่ยี่ห้อนี้มา ยี่สิบห้า อัน จงหาความน่าจะเป็นที่น้ำหนักเฉลี่ยของแบตเตอรี่ตัวอย่างจะมีค่ามากกว่า สี่ร้อย กรัม เริ่มแรกนะครับ เราก็ เขียนสมการขึ้นมานะครับ ก็คือ P x bar มากกว่า สี่ร้อย เท่ากับ P x bar ลบมิวส่วนด้วย ซิกมาหารด้วย root n จะมากกว่า สี่ร้อย ลบมิว ส่วนด้วยซิกมา root n นะครับ ทีนี้เรารู้ว่า สี่ สี่ร้อย ตัวนี้เป็นมิวนะครับ แล้วก็ สิบสองจุดหนึ่ง ตัวนี้เป็นส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน และ ยี่สิบห้า นี้คือ n ส่วน สี่ร้อย ตัวนี้จะเป็น x bar นะครับ เราก็เอามาแทนในสูตร เมื่อแทนในสูตรแล้วเราจะได้เป็น p z มากกว่า สี่ร้อย ลบ สี่ร้อย ส่วนด้วย สิบสองจุดหนึ่ง หารด้วย root ยี่สิบห้า เราจะได้ค่าเท่ากับ p z มากกว่า ศูนย์ นะครับ นี้เราจะได้ตาราง เราจะเขียนกราฟออกมานะครับ กราฟที่เราของเรา ที่ต้องการหาค่า z ที่มากกว่า ศูนย์ เราจะหาตรงพื้นที่ที่เราแรงเงาไว้คือส่วนด้านขวาของกราฟนะครับ แต่ใน ตารางตาราง z นะครับ เราจะหา เราจะหาได้แต่จากฝั่งซ้ายมาเท่านั้น ซึ่งในที่นี้เราก็ต้องแปลงตารางก่อน ให้ตารางใหม่มาเป็นตารางนี้นะครับ หาพื้นที่ด้านซ้าย ที่ ศูนย์นะครับ ที่ z มากกว่าศูนย์ครับ ดูจากตาราง z นะครับ ศูนย์จุดศูนย์ กับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ เราจะได้ ศูนย์จุดห้า แต่ทีนี้ เรา มันเป็นพื้นที่ด้านซ้าย เราต้องการด้านขวา เราก็ต้องเอามาลบกัน โดยเอาพื้นที่ทั้งหมดลบด้วย ส่วนพื้นที่ที่เราหาได้นะครับ ก็จะเป็น หนึ่ง คือพื้นที่ทั้งหมดลบด้วย ศูนย์จุดห้า จากตาราง z เราจะได้เท่ากับ หนึ่ง ลบ ศูนย์จุดห้า เท่ากับ ศูนย์จุดห้า กรณีที่สองนะครับ ประชากรมีการแจกแจงแบบปกติ และไม่ทราบค่าความแปรปรวนประชากรและ n น้อยกว่า สามสิบ จะได้ว่า x bar ลบ มิวส่วนด้วย s หารด้วย root n มีการแจกแจงแบบ t ด้วยองศาแห่งความอิสระ หรือ degree of freedom เท่ากับ n ลบหนึ่ง จะได้สูตรที่ว่า t เท่ากับ x bar ลบมิวส่วนด้วย s หารด้วย โดยที่ x bar นะครับ คือค่าเฉลี่ยกลุ่มตัวอย่าง มิวค่าเฉลี่ยประชากร s ส่วนเบี่ยงเบนกลุ่มตัวอย่าง แล้ว n จำนวนของกลุ่มตัวอย่าง เรามาดูโจทย์กันเลยนะครับ ถ้ารายได้ของคนในเขตปทุมวันมีการแจกแจงปกติด้วยค่าเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ถ้าสุ่มคนในเขตปทุมวันมา สิบ คนแล้วสอบถามรายได้ คำนวณส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานได้ สองพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท จงหาความน่าจะเป็นที่รายได้ของ สิบ คนนั้นจะน้อยกว่า หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย บาท เริ่มมาเราจะหาค่า degree of freedom ก่อนนะครับ ก็คือสูตรคือ n ลบหนึ่ง เราก็จะได้เป็น สิบ ลบหนึ่ง เท่ากับ เก้า นะครับ ไปเป็นเราจะได้เป็นสมการเขียนสมการลงไปนะครับ จากโจทย์ก็คือ p x bar น้อยกว่า หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย เท่ากับ p x bar ลบมิวส่วนด้วย s หารด้วย root n น้อยกว่า หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย ลบมิว ส่วนด้วย s หารด้วย root n ซึ่งจากโจทย์นะครับ ค่าเฉลี่ย ค่าเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสองพัน จะเป็นมิว สิบ คนนี้จะเป็น n นะครับ แล้ว สองพันเก้าร้อยแปดสิบ จะเป็น s หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย จะเป็น x bar ให้เราแทนค่าลงไปในสูตรเลยนะครับ เราจะได้เป็น p t น้อยกว่า หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย ลบ หนึ่งหมื่นสองพัน หารด้วย สองพันเก้าร้อยแปดสิบ หารด้วย รูท สิบ คำตอบที่เราจะได้ก็คือ t จะมีค่าน้อยกว่า หนึ่งจุดสามแปด ทีนี้เรามาเราจะสามารถเขียนกราฟได้เป็นรูปนี้นะครับ ซึ่งกราฟเราจะหาจากพื้นที่ที่เราแรงเงาไว้คือพื้นที่จากทางซ้าย เราจะเปิดตาราง T ตาราง T นะครับ สิ่งที่เราต้องใช้ก็คือค่า degree of freedom แล้วก็ค่า T ที่เราหาได้มา ในที่นี้ degree of freedom ของเราคือ เก้า แล้วค่า T ของเราคือ หนึ่งจุดสามแปด เรามาดูในตาราง T นะครับ degree of freedom นะครับ เป็น เก้า ส่วนค่า T ที่เราได้คือ หนึ่งจุดสามแปด ดังนั้นเราจะได้เป็น T เก้าสิบ คำตอบข้อนี้เราจึงตอบว่า ศูนย์จุดเก้า
ครับ ต่อไปเป็นกรณีที่สามนะครับ ประชากรมีการแจกแจงแบบปกติ และไม่ทราบความแปรปรวน และ n มีค่ามากกว่าและเท่ากับ สามสิบ ครับ ซึ่งสูตรนะครับ เราใช้สูตร z ครับ z มีค่าเท่ากับ x bar ลบ mu ส่วน s หารด้วย root n ครับ อันนี้เป็นสูตรของในกรณีที่สามครับ ซึ่งในกรณีนี้นะครับ ผมยกตัวอย่างโจทย์นะครับ จากโจทย์นะครับ ถ้าความสูงของคนไทยมีอายุ สิบห้า ปี มีการแจกแจงปกติ ค่าเฉลี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตร สุ่มคนไทยอายุ สิบห้า ปี มา ห้าสิบ คน คำนวณความแปรปรวนของความสูงตัวอย่างได้ ยี่สิบห้า เซนติเมตรกำลังสอง จงหาความน่าจะเป็นที่ความสูงเฉลี่ยของคนไทย ที่สุ่มมาจะอยู่ระหว่าง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เซนติเมตร ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เซนติเมตร ครับ ข้อนี้นะครับ โจทย์กำหนด หนึ่ง เลยคือ ค่าเฉลี่ย ค่าเฉลี่ยก็คือตัวนี้ มิว มิว เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ ต่อไปจากโจทย์ให้ n n มี ห้าสิบ คน แล้วต่อไปมีความแปรปรวนของความสูงตัวอย่างได้ ความแปรปรวนตัวนี้ก็คือ s กำลังสอง มีค่าเท่ากับ ยี่สิบห้า เซนติเมตรกำลังสองครับ แล้วก็ต่อไปโจทย์ให้หาความน่าจะเป็นความสูงเฉลี่ยของคนไทยที่สุ่มมาอยู่ระหว่าง หนึ่งร้อยสี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบห้า อันนี้คือค่าของ x bar ครับ ซึ่งเรา x bar ตัวนี้มาเขียนเป็นได้เป็นตัว p หนึ่งร้อยสี่สิบห้า อยู่ระหว่างคือ x จะมีค่ามากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบห้า และก็มีค่า น้อยกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบห้า จะเขียนในรูปนี้ได้ครับ ต่อไปครับก็เป็นวิธีการทำนะครับ เราก็นำตัวนี้มาเขียนก็คือ p หนึ่งร้อยสี่สิบห้า x bar หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซึ่งตัวนี้นะครับจะมีค่าเท่ากับอะไร ซึ่งเราสามารถ เรามี x bar แล้ว เราสามารถใช้สูตรตามสูตรนี้เลยได้ เท่ากับ z เท่ากับ x bar ลบ mu ส่วน s หารด้วย root n เราก็ สามารถนำทางนี้มาเขียนในรูป p เราจะนำมาใส่ทั้งซ้ายและขวานะครับ ต่อไปจะเป็นการแทนค่าครับ เราก็เอาค่าทั้งหมดเหล่านี้มาเขียนลงใน บรรทัดนี้ครับ ครับ ต่อไปก็เป็นการแทนค่าลงในสมการนี้นะครับ เราก็ได้เป็น p หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ลบค่ามิว ค่ามิวของเราได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็ใส่ไปครับ แล้วก็ส่วน s s ตามสูตรแต่ว่าจากโจทย์ครับให้มาเป็น s กำลังสอง เราต้องนำ ยี่สิบห้า มาถอดรูทก็ได้เป็น ห้า ครับ ห้า หารด้วย root n n ห้าสิบ ครับ เราก็เขียนอย่างนี้ทั้งสอง ฝั่งครับ แต่ว่าตรงนี้ครับเราสามารถ รวม ก็คือการเทียบครับ อันนี้คือมีค่าเท่ากับค่า z ครับ เราก็ใส่ ครับ ซึ่งจากการคำนวณครับ ได้ค่า ลบ เจ็ดจุดศูนย์เจ็ด อีกด้านหนึ่งจะได้ เจ็ดจุดศูนย์เจ็ด ครับ ซึ่งเรานำค่าเหล่านี้ไปวาดกราฟครับ ครับ ต่อไปจากนั้นนี้เราสามารถวาดกราฟได้เป็นดังรูปนี้ ตามกราฟของค่า z ครับ ซึ่งกราฟนี้มีฝั่งซ้ายคือลบ เจ็ดจุดศูนย์เจ็ด แล้วก็ด้านขวาคือ เจ็ดจุดศูนย์เจ็ด ซึ่งตามตาราง z แล้วเรา z มีค่าแค่ สามจุดศูนย์ ครับ ซึ่งค่านี้มีค่ามากกว่า สาม เราสามารถตอบคำตอบในข้อนี้ได้เลยว่ามีค่าเท่ากับ หนึ่ง ครับ นี่คือคำตอบครับ ต่อไปเป็นกรณีที่สี่นะครับ ประชากรมีการแจกแจงแบบอื่นๆครับ และไม่ใช่การแจกแจงแบบปกติ และก็ค่า n มีค่ามากกว่าและเท่ากับ สามสิบ ครับ ซึ่งในกรณีนี้นะครับ เราใช้สูตร z เท่ากับ x bar ลบ mu ส่วน ซิกมาหารด้วย root n ครับ แต่ว่าถ้าโจทย์ข้อไหนไม่ทราบค่าซิกมากำลังสองนะครับ ให้ใช้ค่า s กำลังสองแทน ก็คือเราสามารถนำ s ไปใส่แทนซิกมาได้เลย ครับ และต่อไปนะครับจะเป็นโจทย์ตัวอย่างครับ จากโจทย์นะครับ โจทย์กำหนดค่าเฉลี่ย ค่าเฉลี่ยเราใช้ค่ามิวก็มีค่าเท่ากับมิวเท่ากับ ห้าสิบสี่ ครับ แล้วก็มีส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน เราใช้เป็นซิกมามีค่าเท่ากับ หก แล้วก็ n ครับ n เท่ากับ ห้าสิบ แล้วก็ต่อไปคือโจทย์ให้หาค่า x bar ที่มีค่าตั้งแต่ ห้าสิบ ถึง หกสิบ ครับ ไม่กดหรอ กด จากโจทย์ให้หานะครับ x bar ห้าสิบ ถึง หกสิบ ก็คือเราจะเขียนได้เป็น p มีค่ามากกว่า ห้าสิบ แล้วก็น้อยกว่า หกสิบ ครับ ซึ่งเราก็จะนำจากสูตรครับ สูตรเราเป็น x bar ลบ mu ส่วนซิกมาหารด้วย root n เราก็สามารถเขียนได้ ห้าสิบ ลบ mu ส่วนซิกมาหารด้วย root n ครับ แล้วก็ลองทำการแทนค่าลงไปครับ มิวเรามีค่า ห้าสิบสี่ ครับ ซิกมาเรามีค่าเท่ากับ หก ครับ n เท่ากับ ห้าสิบ แล้วก็ตรงนี้ครับสามารถดูได้เป็น z ครับ ครับ แล้วได้จากการคำนวณนะครับ ถ้าด้านซ้ายได้เท่ากับลบ สี่จุดเจ็ดหนึ่ง ด้านขวาได้เท่ากับ เจ็ดจุดศูนย์เจ็ด ครับ เราจะนำค่า z นะครับ ไปวาดกราฟครับ ครับ จากคำตอบตรงนี้นะครับ ค่า z เราสามารถวาดกราฟได้ดังนี้ครับ ฝั่งซ้ายเป็นลบ สี่จุดเจ็ดหนึ่ง แล้วก็ด้านด้านขวาเป็น เจ็ดจุดศูนย์เจ็ด พื้นที่เราต้องหาคือด้านตรงกลางนี้นะครับ ซึ่งเราก็มาเปิดตารางค่า z ซึ่งค่า z ครับเหมือนเดิมเหมือนข้อที่แล้วนะครับ เกินมาจาก สามจุดศูนย์ ครับ ซึ่งเราก็สามารถตอบเลยครับว่าข้อนี้มีค่าเท่ากับคำตอบคือ หนึ่ง ครับ
ครับอลงกฎนะครับ จะมาอธิบายเรื่องการแจกแจงของสัดส่วนตัวอย่างนะครับ คือการแจกแจงเนี่ยเราจะใช้ตาราง Z นะครับ โดยมีสูตรที่ว่า p ลบกับ pi ส่วนด้วย square root pi วงเล็บ หนึ่ง ลบ pi ส่วน n โดยในการแจกแจงสัดส่วนตัวอย่างเนี่ยเขากำหนดว่า n จะต้องมากกว่าหรือเท่ากับ สามสิบ นะครับ แล้วเรามาดูกัน p คืออะไร p คือความน่าจะเป็นของสัดส่วนตัวอย่างที่เขาในโจทย์หลายๆโจทย์เขาต้องการหานะครับ ส่วน pi นี่คือสัดส่วนตัวอย่างของทั้งหมดนะครับ เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นก็ลองมาทำโจทย์ดูนะครับ เนี่ยครับ โจทย์เขาถามว่าถ้าความน่าจะเป็นของนักศึกษาปีที่สองคณะวิศวกรรมศาสตร์ของมหาลัยแห่งหนึ่งจะเลือกเรียนสาขาวิศวกรรมเคมีเท่ากับ ศูนย์จุดสาม สุ่มตัวอย่างนักศึกษาปีสองคณะนี้มา หกสิบ คน จงหาความน่าจะเป็นที่สัดส่วนตัวอย่างของนักศึกษาที่เลือกเรียนสาขาวิศวกรรมเคมีจะอยู่ระหว่าง ศูนย์จุดสองห้า และ ศูนย์จุดสามห้า นะครับ โจทย์ข้อนี้ครับเขาถามหา p คือเขาถามหาความน่าจะเป็น ที่สัดส่วนตัวอย่าง แล้วคราวนี้เราก็มาดูกันว่าโจทย์ให้อะไรบ้าง อันดับแรกโจทย์ให้อะไรมา เอ่อ ศูนย์จุดสาม นี่คือความน่าจะเป็นของนักศึกษาชั้นปีที่สองคณะวิศวะทั้งหมด เพราะฉะนั้นเราให้มันเป็นพายครับ แล้วคราวนี้เขาให้อะไรมาอีก เขาให้ n เล็กมา n เล็กคือหกสิบคน จากกลุ่มตัวอย่างของนักศึกษาปีสอง คราวนี้ เริ่มแรกเราทำไง เริ่มแรกเราก็เขียนเป็นสมการคือ p วงเล็บ ศูนย์จุดสองห้า น้อยกว่า p น้อยกว่า ศูนย์จุดสามห้า คือเขาต้องการหาความน่าจะเป็นในระหว่าง ศูนย์จุดสองห้า กับ ศูนย์จุดสามห้า เราเลยต้องทำในลักษณะนี้นะครับ แล้วจากนั้นเราก็แทนจากสูตรเข้าไปในสมการ โดยอันดับแรกใส่ตรงกลาง p ลบ pi ส่วน root pi วงเล็บหนึ่งลบ pi ส่วน n แล้วสองฝั่งนี้ทำไง สองฝั่งนี้ก็ทำ ตามคือ ศูนย์จุดสามห้า ลบกับ pi pi คือ ศูนย์จุดสาม ส่วนด้วย <coughs> square root ศูนย์จุดสาม วงเล็บหนึ่งลบ pi ส่วนด้วย n ส่วนฝั่งนี้คือ ศูนย์จุดสองห้า ลบ ศูนย์จุดสาม ส่วนด้วย square root ศูนย์จุดสาม วงเล็บหนึ่งลบ pi ส่วนด้วย n เนี่ยครับ ก็จะได้สมการ ของเรามา เนี่ยนะฮะ แล้วคราวนี้ทำไงต่อ เราก็ จัดการคิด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 ไป คำตอบเราจะได้ออกมาเป็น ลบ ศูนย์จุด แปดห้า z ศูนย์จุดแปดห้า ครับ แล้วเราก็จะมาดูกันว่าเราจะ คราวนี้เรามาดูกันว่าค่า z มันจะ พลอตออกมาเป็นตารางกราฟได้ยังไงนะครับ อันดับแรกเราต้องมาเข้าใจก่อนว่าตาราง กราฟ z อะลักษณะมันจะเป็นในลักษณะนี้นะครับ คือ มันจะเริ่มจากทิศทางจากลบไปทางหาทางด้านบวก มันจะไม่ได้มาจากทางด้านขวาไปด้านซ้ายนะครับ เพราะฉะนั้น ไอ้ข้อที่ ลบ ศูนย์จุดแปดห้า เนี่ย ตอนแรกเราจะยังไม่สามารถหาค่าได้ครับ แต่ว่าด้วยความที่ว่าฝั่งบวกกับฝั่งลบมันมีค่าเท่ากัน เราสามารถหาได้จากฝั่งนี้ก่อน เริ่มแรกเราก็มาหาก่อนเลยว่า z ศูนย์จุดแปดห้า จะได้เท่ากับเท่าไหร่ แล้วก็เขียนก่อนครับว่า z ศูนย์จุดแปดห้า เราก็มาดูในตารางนะครับ ตารางเราก็ดูที่ ศูนย์จุดแปด ฝั่งนี้ แล้วก็หา ศูนย์จุดศูนย์ห้า เราก็จะได้ว่า ศูนย์จุดแปดห้า เนี่ยมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดแปดศูนย์สองสาม ครับ เราก็เขียนไปว่า ศูนย์จุดแปด ศูนย์สองสาม กราฟจะออกมาในลักษณะแบบนี้นะครับ แต่ที่เราต้องการคือเราต้องการฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้ เราจะทำยังไง เราจะต้อง เข้าใจก่อนว่ากราฟอะ ทั้งหมดของมันอะมีค่าเท่ากับหนึ่ง แล้วเราได้มาแล้ว ศูนย์จุดแปด เราต้องการหาส่วนที่เหลือ เราก็ควรจะต้องเอาหนึ่งมาลบกับ ศูนย์จุดแปดศูนย์สองสาม เท่ากับเท่าไหร่ เครื่องคิดเลขกดหนึ่งลบศูนย์ จะได้ ศูนย์จุดหนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด ไอ้ ศูนย์จุดหนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด นี่คือส่วนที่เราต้องการหาแล้ว แต่คราวนี้โจทย์เขาให้หาสองฝั่ง เราต้องทำไง เราก็ต้องเอา ศูนย์จุดหนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด นี่ในกรณีที่ว่าทั้งสองข้างเท่ากันนะครับ ถึงทำได้ เราก็จับมันคูณสองเข้าไป กดจากเครื่องคิดเลขแล้วก็จะได้ ศูนย์จุด สามเก้าห้าสี่ อันนี้คือทั้งสองฝั่งแล้วที่เราได้ กราฟกราฟที่ในนี้จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อ่า นี่คือที่เราต้องการ แต่โจทย์เขาถามอะไร โจทย์เขาถามสิ่งที่อยู่ในระหว่างกราฟสองอันนี้ นั่นคือกราฟ นั่นคือกราฟตรงกลางนี่เอง เราจะทำยังไง ก็อย่างที่บอกไปตะกี้ว่ากราฟทั้งหมดมีค่าเท่ากับหนึ่ง แล้วเราได้มาแล้วสองฝั่งนี้คือ ศูนย์จุดสามเก้าห้าสี่ เราก็ต้อง เอาทั้งหมดลบกับสองอันนี้ เราก็จะได้พื้นที่กราฟที่แท้จริงที่โจทย์ต้องการหามา ก็เอาหนึ่ง ลบกับ ศูนย์จุดสามเก้าห้าสี่ กดเครื่องคิดเลขหนึ่งลบ ศูนย์จุดสามเก้าสี่ เท่ากับ ศูนย์จุด หกศูนย์สี่หก ก็จะได้เป็นคำตอบนะครับ กราฟก็จะเป็น ในลักษณะ ที่เราต้องการหาครับ